ไหนอะไรน่ะไหนดูก่อนอะไรน่ะ
นี่ปีน
ไหนปืนไหนหันมาดูดิ
นี่
ไหนดูดิ
นี่ไง
ซื้อมาจากไหนเนี่ย อ่ะแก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 ะเร็ว เร็วเร็วเร็ว อะไรอ่ะนี่นี่นี่
ปีน
ปืน <laughs> แกะดิแกะดิแกะได้เปล่า แกะออกไหมวะ
แกะหน่อย
อ้าวทำไมหนูไม่แกะอ่ะ หนูแกะดิ เนี่ยแกะข้างๆแกะได้ไหม ไหนดูดิ
เดิน เดิน
จูนแกะให้น้องดิ
แกะน้องหน่อย
<laughs> เรียกพี่จูนแล้ว
เดินแกะหน่อยเนี่ย
เจ็บด้านหน้าอีกก็เจ็บตรงนี้
นะจูนแกะได้ไหมเออโอ้โหจูนฉลาดว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นโห
ไปแล้ว ไปแล้ว
อะไรนะปืนอะไรนะ
ไปแล้ว
ไหนไหนให้น้องดูที่ปืนอะไร ปืนอะไรเนี่ยฮะ
ไปแล้วเอามานี่ดอก
เอาให้น้องที่หนูให้น้องที่จูน เอ้าไหนใส่ลูกให้ดูจิ
ไม่ได้พิจารณา
ใส่ยังไงลูกอะ
ไม่เจ็บเป็น ไม่ใช่
อ่ะใส่ลูกจิ ไหนพ่อใส่ให้ดู เนี่ยกดเนี่ย กดใช่ไหมวะ เดี๋ยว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 นี่ โอ้ย
ทำไม่ได้
ใส่ดิใส่ดิ ใส่ไม่ได้ อ่ะดึงมันต้องดึงตรงนี้ก่อนเออดึงดึงสุด
ที่ปากเนี่ย
ๆเออโอเคใส่ลูกใส่ลูก
พ่อที่ปาก
20 บาทมั้ง ใส่ลูกใส่ลูกอีกข้างนึงอีกข้างนึงเออเออเออ เก่งเก่งเก่ง ยิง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 พอแล้วพอแล้วยิงยิงทางนู้นไปไหนโอ้โห <laughs> กระเด็นแค่นั้นเอง เก่งเก่ง